เพราะคำว่านักฟุตบอลฝีมือรากหญ้าสู่การพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ที่กำลังโลดแล่นอยู่ในเวทีไทยลีก โจนัส นพพล ละครพล นักฟุตบอลอาชีพครับ โจนัส นพพล ละครพล นักฟุตบอลฝีมือรากหญ้าที่เติบโตอยู่ในแดนอีสานอย่างแท้จริงครับ จากจังหวัดบุรีรัมย์ที่ถูกบ่มเพาะฝีเท้าโดยคุณพ่อครับ โดยท่านตั้งใจปลุกปั้นให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ในอนาคตครับ นั่นจึงเป็นตัวกำหนดชีวิตของโจนัสไปตลอดกาลที่ชีวิตโจนัสเองได้มาพบกับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับในกีฬาฟุตบอลที่ถูกคุณพ่อป้ายยาให้เริ่มหลงใหลในตำแหน่งการเล่นและกีฬาชนิดนี้ขึ้นมาทันทีครับแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ง่ายเลยครับที่ชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจะฝึกปรือฝีเท้าเหมือนนักฟุตบอลทั่วๆไปครับที่ฐานะทางการเงินครอบครัวของโจนัสเองไม่ค่อยสู้ดีนะครับจึงทำให้บางสิ่งที่สำคัญในตำแหน่งนี้อย่างถุงมือผู้รักษาประตูโจนัสก็ไม่มีครับแต่สิ่งนั้นก็มาขัดเกลาความมุ่งมั่นในตัวของโจนัสลงไม่ได้หรอกครับถึงแม้จะไม่มีถุงมือก็ทดแทนการวัดลูกบอลด้วยเท้าและมือเปล่าครับนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาสู่จุดเด่นในตัวผู้รักษาประตูบ้านนอกคนนี้ขึ้นมาครับที่ได้เล่นทั้งมือและเท้าครับกระทั่งโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของโจนัสจะมาถึงในการปูทางสู่นักฟุตบอลอาชีพในอนาคตครับเมื่อสโมสรบ้านเกิดอย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดคัดเยาวชนเข้าสู่ทีมครับโจนัสจึงไม่รอช้าครับแบกความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพลงไปสู้สุดหัวใจในสนามคัดตัวกับผู้เล่นนับหมื่นคนครับที่มาคัดตัวเช่นกันครับก่อนผลประกาศสุดท้ายรายชื่อคนที่ได้รับการคัดเลือกจะออกมาว่าชื่อของโจนัส นพพล ละครพลจะมีรายชื่อเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับในวันนั้นจึงได้เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเด็กหนุ่มผู้ที่เคยใช้มือเปล่ารับลูกฟุตบอลอย่างโจนัส นพพล ละครพลจะไม่มีวันลืมครับกระทั่งวันแรกที่โจนัสตบเท้าเก็บตัวฝึกซ้อมที่แคมป์บุรีรัมย์มาซึมซับศาสตร์ลูกหนังในความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มตัวครับทั้งการอยู่การกินการเรียนและการซ้อมบอลทุกอย่างต้องเป็นมืออาชีพครับผ่านผลการประเมินในแต่ละเดือนครับกระทั่งฟอร์มการเล่นฟุตบอลของโจนัสพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด กับระเบียบวินัยชั้นเยี่ยมจนก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งลงเฝ้าเสาในชุดเยาวชนของสโมสรในทุกรายการครับกระทั่งโจนัสสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองอีกครั้งครับผ่านปลายถุงมือที่ขีดเขียนฝันในปี 2015 ที่สโมสรบุรีรัมย์ชุดใหญ่มีคิวลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติสปป.ลาวครับโดยในเวลานั้นชื่อของโจนัส นพพล ละครพลก็ถูกใส่ชื่อมาหาประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นสำรองในเวลานั้นครับกระทั่งล่วงเวลามาถึงนาทีที่ 86 โอกาสครั้งสำคัญก็มาถึงเมื่อเด็กหนุ่มวัย 15 ปีโจนัส นพพล ละครพลมีชื่อลงเปลี่ยนตัวลงสนามแข่งขันในฐานะผู้เล่นชุดใหญ่ที่ลงร่วมเล่นกับสตาร์ดังคับคั่งไทยลีกอย่างมากมายในเวลานั้นครับที่เจ้าตัวอายุแค่ 15 ปีเท่านั้นนับว่าเป็นประสบการณ์ที่ผู้รักษาประตูหน้าเด็กรายนี้จะไม่มีวันลืมครับโดยหลังจากนั้นไม่นานกราฟชีวิตนักฟุตบอลอาชีพของโจนัสก็พุ่งสูงขึ้นทันทีครับที่มีรายชื่อติดธงชาติไทยบนหน้าอกในชุดเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีครับที่ฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูรายนี้เรียกง่ายๆว่าเก่งเกินวัยจริงๆครับที่ลงเฝ้าเสาในฐานะผู้เล่นแบกอายุเกือบทุกชุดในทีมชาติไทยหรือในการแข่งของสโมสรก็ตามครับทำให้ชีวิตของโจนัสเปลี่ยนไปทันทีที่โจนัสมีรายชื่อติดทีมชาติไทย ลงเฝ้าเสาในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ลงเล่นในนามทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับ นั่นนับว่าเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ที่โจนัส นพพล ละครพลจะไม่มีวันลืมครับ ก่อนจะเสร็จสิ้นภารกิจในระดับชาติ ก็กลับมาบ่มเพาะฝีเท้าในชุดเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ก่อนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพในชีวิตของการค้าแข้งของโจนัสก็เกิดขึ้นทันที เมื่อถูกส่งตัวไปหาประสบการณ์ในเวทีไทยลีกอย่างสโมสรลำปาง FC ในปี 2019 ด้วยสัญญายืมตัวครับ นั่นจึงเป็นจุดประกายสำคัญ ในตัวของโจนัสกับการพัฒนาตัวเองอย่างมาก ที่จะก้าวข้ามผ่านนักฟุตบอลเยาวชน สู่นักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัวครับ และแล้วการพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดของตัวโจนัสก็เป็นผลครับ เมื่อเพียงเวลาไม่นานที่โจนัสได้รับโอกาสเฝ้าเสา เจ้าตัวก็แสดงความสามารถผ่านความเชื่อมั่นของเพื่อนร่วมทีมครับ จนก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของสโมสรลำปางครับ ที่โชว์ผลงานอันโดดเด่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ โดยลงเล่นไปทั้งหมด 34 นัด แต่นั่นก็ยังไม่ทำให้ต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดึงตัวกลับมาร่วมทีมครับ พร้อมปล่อยไปหาประสบการณ์ครั้งใหม่และสัญญายืมตัวอีกครั้งในถิ่นเสือป่าราชา นครปฐมยูไนเต็ดครับนำทีมโดยสุดยอดโค้ชอย่างโค้ชธงชัยสุโกกี ที่เป็นแหล่งขัดเกลาฝีมือของโจนัสชั้นดี ที่ดึงศักยภาพที่หลับไหลในตัวของโจนัสออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ นั่นก็คือการใช้เท้ามาร่วมเล่นฟุตบอลครับ นับว่าเป็นความกดดันสูงมากครับ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งที่ต้องใช้เท้าร่วมเล่นกับทีม แต่นั่นก็ไม่ทำให้ความพยายามของโจนัสหมดลงครับ ที่ถูกบ่มเพาะฝีเท้าอยู่นาน ก็ขึ้นมายึดมือหนึ่งในถิ่นนครปฐมได้สำเร็จ ผ่านจุดเด่นในตัวที่เสริมสร้างการขัดเกลาฝีมือของโค้ชธงชัยสุโกกี กระทั่งมีส่วนสำคัญในการพาทีมนครปฐมได้ล่าตั๋วขึ้นไทยลีกครับ แม้สุดท้ายจะพลาดในการดวลจุดโทษนัดชี้ชะตา พลาดขึ้นไทยลีกน่าเสียดายครับ แต่เด็กหนุ่มวัยย่างก้าว21 ปีรายนี้ จะมีประสบการณ์มากเหลือล้น ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในไทยลีกอย่างแน่นอน ที่ล่าสุดเจ้าโจนัสจะอำลาถิ่นเก่าอย่างเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดอีกครั้ง เมื่อต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะอ้าแขนรับโจนัสกลับบ้านเกิดอีกครั้ง เพื่อเป็นการฟูมฟักในการเป็นมือหนึ่งของทีมต่อไปในอนาคตครับ
ครับวิ่งมาแปะลูกนี้เอาโดนเซฟเหมือนกันครับโอ้โห นพพลละครพลเดาทางถูกครับปัดได้ครับ
ทำให้